เครื่องรับธนบัตร NK77 ฝาเหลืองไม่รับแบงค์ใหม่ ร.10นะครับ รุ่นนี้ไม่รับเป็นยังไงนะครับ ไม่รับ ไม่รับนะครับ แบงค์เดิมนะครับ แบงค์เดิมเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะกินให้อยู่นะครับ ตอนนี้วิธีที่เราจะดำเนินการต่อไปก็คือต้องอัปเดตให้เครื่องรู้จักแบงค์รุ่นนี้นะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ สักครู่นะครับ Idea Service นะครับ จะทำการอัปเดตให้นะครับ ระหว่างที่ทำการอัปเดตอยู่นะครับ เราก็มาดูนะครับของ Idea Service นะครับ มีสต็อกอะไหล่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นมือ 2 สภาพ 90% นะครับ ทั้ง NK7 TK7 นะครับ พร้อมอุปกรณ์การแพ็คคืนให้ลูกค้านะครับกันกระแทกห่อใหญ่นะครับ ใครที่ต้องการที่จะส่งมาอัปเดตกับ Idea Service ก็ส่งมาได้นะครับ การบริการทุกระดับของ Idea Service นะครับ ก็ต้องประทับใจอยู่แล้วนะครับ ก็คือใครที่ส่งมาเราก็จะ test กับบอร์ดตู้น้ำมันให้นะครับ เพราะว่าเวลาส่งกลับไปนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจนะครับว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ให้ระบบอัปเดตเสร็จก่อนนะครับ จากที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าแบงค์นี้นะครับ แบงค์20 รุ่นใหม่นะครับ เป็นยังไงนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นแบงค์ใหม่นะครับ ยอดนะครับขึ้นตรงนะครับ แน่นอนว่าใครที่มีตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ยังไงก็ต้องอัปเดต เพราะว่าแบงค์20 รุ่นใหม่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ออกมาเยอะมากเลยนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็จะ test ให้หลายๆแบงค์อยู่นะครับ ปกติก็คือ ก็อย่างละ2อย่างละ3แบงค์นะครับ ตอนนี้ยอดมันก็ขึ้นไปที่ 280 แล้วนะครับ แล้วอีกแบงค์ร้อยนะครับ อีกแบงค์หนึ่งเป็นยังไงนะครับ ก็เต็มตามจำนวนที่บอร์ดรุ่นนี้รองรับนะครับ ก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ใครที่อยากจะส่งมาอัพกับ Idea Service ก็ส่งมาอัพได้นะครับ เบอร์โทร 0876765170 นะครับ ก็จะมีการทำความสะอาดให้ก่อนที่จะอัปเดต แล้วก็แพ็คคืนด้วยห่อกันแทกอย่างดีนะครับ ก็เราเตรียมกันมาอย่างดีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ